สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำสาคูไส้หมูค่ะ ส่วนผสมหลักเลยเราจะใช้สามเกลอของ DD CHEF ค่ะในการผัดไส้นะคะ เข้มข้นถึงเครื่องเหมือนเราโขลกใหม่ๆเลยค่ะ มีส่วนผสมของน้ำมันรำข้าวค่ะ ในแพ็กเกจจิ้งมาสวยๆงามๆแบบนี้ค่ะ ผ่านอย.เรียบร้อย สะดวกสบายปลอดภัยแน่นอนค่ะ แค่แกะกล่อง แล้วก็แกะออกมา เป็นถุงซีลสุญญากาศแบบนี้ค่ะ มาอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเกิดใครทำไม่เยอะก็ใช้แค่ช้อนสองช้อนก็พอค่ะ นี่มีที่ฉีกตรงนี้นะคะ ปึ๊บ แค่ฉีกออกมาก็หอมฉุยแล้วค่ะ หนึ่งซองได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดใครทำทีละครึ่งก็ได้ค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ส่วนผสมในการทำสาคูไส้หมูหลักเลย จะมีเครื่อง สามเกลอของ DD CHEF นะคะ ของ DD CHEF จะมีทั้งเครื่องผัดกะเพราค่ะ เข้มข้นถึงเครื่องหอมฉุยเหมือนกันค่ะ แล้วก็เครื่องผัดฉ่าผัดขี้เมานะคะ สะดวกสบายปลอดภัยผ่านอย.ทุกตัวค่ะ ส่วนผสมของการทำสาคูไส้หมูก็จะมีหมูสับค่ะ ใครจะเลือกติดมันก็ได้ ไม่ติดมันก็ได้ตามชอบนะคะ ไชโป้หวานสับค่ะ ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆหอมๆ โขลกหรือบดให้ละเอียดมากน้อยตามชอบนะคะ หอมแดงค่ะ หอมแดงสับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ รสชาติปรุงได้ตามชอบนะคะ ส่วนผสมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการผัดไส้กันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาค่ะ จากนั้นใส่เครื่องสามเกลอของ DD CHEF ลงไปค่ะ แค่ฉีกซองก็ ใช้ได้เลยนะคะ หอมฉุยมากๆเลย ไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ เพราะเขามีส่วนผสมของน้ำมันรำข้าวมาอยู่แล้วค่ะ ผัดด้วยไฟอ่อนให้หอมดีค่ะ พอหอมดีนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วค่ะ จากนั้นใส่หอมแดงสับลงไปค่ะ ผัดให้หอมสุกใสดีค่ะ พอหอมแดงสุกดีค่ะ มีสีใสขึ้น จากนั้นใส่หมูสับลงไปค่ะ ใครไม่ทานหมูสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่สับหรือว่ากุ้งสับได้นะคะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ
ใส่ลูกหมู
พอหมูเริ่มสุกจากนั้นเราจะปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ไส้สาคูไส้หมูก็จะออกหวานหน่อยนะคะ แต่รสชาติปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ พอหมูสุกดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีละ จากนั้นใส่ไชโป๊สับลงไปค่ะ ไชโป๊หวานสับนะคะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีไชโป๊สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นใส่ถั่วลิสงบดลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดี สีจะเข้มจะอ่อนขึ้นอยู่กับสีของไชโป๊นะคะ ถ้าเกิดใครชอบสีธรรมชาติก็ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำค่ะ แต่ใครชอบสีเข้มหน่อยใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึงค่ะ จะเพิ่มความหอมแล้วก็สีเข้มสวย เมื่อกี้แพรลืมบอกว่าใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ เดี๋ยวแพรจะใส่ซีอิ๊วดำหวานไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสวยค่ะ ใครไม่ชอบสีเข้มก็ใส่น้อย ใครชอบสีเข้มก็ใส่เยอะค่ะ ใครไม่ชอบเลยไม่ต้องใส่ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ ผัดจนแห้งดีนะคะ นี่แพรวผัดมาประมาณสิบนาทีนะคะ คนแบบนี้ตลอดผัดแบบนี้ตลอดค่ะ จนแห้งดีแล้วนะคะ ต้องผัดให้แห้งนะคะ ถ้าไม่แห้งนี่ปั้นไม่ได้ค่ะ พอแห้งดี สีก็จะเข้มขึ้นสวยค่ะ มีความหอม ถ้าไม่แห้งปั้นไม่ได้นะคะ พอแห้งได้ที่แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดเตาเลยค่ะ ปิดเตาเทใส่ชามพักไว้ให้เย็น พอเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นเป็นก้อนกันนะคะ ตอนนี้ไส้ของเราก็เย็นตัวแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้นะคะ ใส่ถุงมือจะไม่เหนียวเหนอะหนะ ปั้นง่ายค่ะ เล็กใหญ่ตามชอบค่ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆเท่าๆกันค่ะ ถ้าเกิดใครทำขายก็ มีตาชั่งก็ดีนะคะ จะได้เท่ากัน แต่ถ้าเกิดใครทำบ่อยทำเซียนละ ก็จะเท่ากันเองค่ะ ไม่ต้องชั่งนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการเจียวกระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวนี่สำคัญเลยค่ะ การทำสาคูไส้หมู ถ้าเกิดไม่มีกระเทียมเจียวนี่ไม่อร่อยนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อน ใส่กระเทียมบดลงไปค่ะ เราใช้เครื่องปั่นนะคะ ปั่นละเอียดค่ะ เจียวด้วยไฟอ่อนค่ะ หมั่นคนตลอดคนเรื่อยๆนะคะ จะได้สุกเหลืองกรอบพร้อมกันค่ะ ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ หมั่นคนตลอดค่ะ เจียวต่อจนสุกเหลืองกรอบได้ที่ค่ะ พอกระเทียมเจียวของเราสุกเหลืองได้ที่นะคะ รีบ เทใส่กระชอนแบบนี้ค่ะ แยกน้ำมันนะคะ แยกน้ำมันกับกระเทียมเจียวออกจากกันค่ะ ไม่งั้นจะไหม้นะคะ เอาเหลืองอ่อนๆพอค่ะ ถ้าเหลืองเข้มในกระทะเดี๋ยวจะขมได้ค่ะ น้ำดอกอัญชันนะคะ พานำดอกอัญชันแห้งค่ะ ไปต้ม ให้ สีของดอกอัญชันออกมานะคะ จากนั้น สีของดอกอัญชันที่ออกมาจะได้เป็นสีออกน้ำเงินนะคะ น้ำเงินเข้ม งั้นเราจะบีบน้ำมะนาวใส่ ใส่ไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วแต่ใครจะเอาสี ออกม่วงมากม่วงน้อยนะคะ พอเราใส่น้ำมะนาวไป น้ำดอกอัญชันที่จากสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีม่วงค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปน้ำใบเตยค่ะ ใบเตย หั่นเป็นท่อนล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยง แล้วก็นำไปปั่นกับน้ำเปล่าค่ะ ก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการแช่สาคูนะคะ เม็ดสาคูค่ะ น้ำใบเตยที่เรา ปั่นและกรองไว้เมื่อกี้ค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นแช่พักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ให้เม็ดสาคูนิ่มดีค่ะ ต่อไปสีม่วงดอกอัญชันค่ะ ใส่เม็ดสาคูลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำอัญชันที่เราต้มและผสมน้ำมะนาวไว้เมื่อกี้นะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเหมือนกันค่ะ ต่อไปในส่วนของสีขาวค่ะ ใส่เม็ดสาคูสีขาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็แช่พักทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีให้สาคูนิ่มดีเหมือนกันค่ะ เตรียมซึ้งค่ะที่จะนึ่งนะคะ รองด้วยใบตอง แล้วก็ทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้หอมๆค่ะ จะได้ไม่ติด แล้วก็เพิ่มความหอมอร่อยค่ะ ทาให้ทั่วค่ะ พอทาน้ำมันกระเทียมเจียวทั่วนะคะ จากนั้นก็ นำสาคูของเราค่ะ เรียงลงไป ไม่ให้ติดกันมากนะคะ เพราะเวลาสุกจะเหนียวติดกันค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีค่ะ ยกขึ้นนึ่ง จากนั้นปิดฝาค่ะ นึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วแต่ขนาดความหนาของแป้งนะคะ หรือจนกว่าสาคูของเราจะสุกดีค่ะ สาคูไส้หมูของเราก็สุกแล้วค่ะ นี่แพรวนึ่ง สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าสาคูของแพรวลูกใหญ่หน่อยค่ะ ถ้าเกิดใครปั้นลูกไม่ใหญ่มากก็ประมาณ สิบ นาทีก็ใช้ได้ หรือจนกว่าจะสุกดีค่ะ แล้วแต่ความหนาของแป้งว่าปั้นหนามากหนาน้อยนะคะ พอสุกแล้วจากนั้นเราก็ พรมด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียว เพิ่มความหอมอร่อยแล้วก็เงาสวย จะได้ไม่ติดกันด้วยนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวสำคัญเลยค่ะ จากนั้นก็จัดใส่จานเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายได้เลยค่ะ สาคูไส้หมูสามสีค่ะ ผัดไส้ด้วยเครื่องสามเกลอดีดีเชฟค่ะ พอเราจัดสาคูสามสีใส่จานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทานคู่กับ ผักชี ผักกาดหอมแล้วก็พริกขี้หนูค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ ที่เราเจียวใหม่ๆหอมๆค่ะ มากน้อยใส่ไปตามชอบเลยนะคะ ถ้าไม่มีกระเทียมเจียวนี่ไม่อร่อยนะจ๊ะ สาคูไส้หมูสามสีของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายได้เลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มข้ามวันเลยค่ะ ทานคู่กับผักกาดหอม ผักชีไทย พริกขี้หนู หรือผักอื่นๆตามชอบเลยนะคะ สูตรไส้อร่อยสุดๆค่ะ แป้งเหนียวนุ่มมากๆ วิธีห่อง่ายๆ ห่อให้เรียงเม็ดสีสวยค่ะ สีสวยจากธรรมชาติค่ะ เขียวหอม ใบเตย สีขาวธรรมชาติ สีม่วงจากอัญชันนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ